อันนี้ทำอะไรนะ ฉีดใช่ไหม
อม
ฉีด
อม
มันอมไม่ได้
อม
ใช้ทำอะไรนะตัวนี้นี่
เออ
ฉีดตัวเหรออ่ะฉีดแล้วฉีดฉีด
เจอ
บัดไม่เอาอ่ะฉีดมาอีกเร็วๆให้มันหอมๆมาเร็วอ่ะฉีดข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง ฉีด ฉีดฉีดหอมยัง
อม
หอมยัง ดมโนอมได้ไหมอมได้ไหมอมไม่ได้ อมไม่ได้ ใช้ทำอะไรนะ ใช้ทำอะไรนะ
ฟัวจีปี
อะไรนะ ทำอะไรนะ เอาใหม่สิ เร็วเอาใหม่ใหม่อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง ฉีดอีกครั้งหนึ่งเลย
จ้า
เสร็จยัง
แล้ว
อีกครั้งหนึ่ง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 เอา bye bye ก่อน bye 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 กล้องเรา bye bye กล้อง bye bye.